ผมไม่เคยคิดว่า วันหนึ่งที่ผมเป็นคนนอกมองเข้ามาที่สยามรพี มาจนถึงวันนี้ ที่ผมกลายเป็นเจ้าของสยามรพีอย่างสมบูรณ์ โอเคผมจะพยายามไม่พูดเรื่องอดีตเพราะมันจะดูไม่สุภาพกับคนหลายๆคน ที่อยู่ที่นี่ มานานแล้ว และจะต้องออกไปทั้งหมด แต่ผมสัญญากับทุกคนได้นะครับว่าสยามรพีภายใต้การบริหารของผม จะไม่เหมือนเดิม เพราะมันจะดีกว่าเดิมครับ ถ้าคุณต้องการจะขายสยามรพีสิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือหาบริษัทที่ต้องการซื้อและราคาที่ทุกคนพอใจ ซึ่งเดี๋ยวผมจะจัดการให้ แต่คุณต้องทำให้บอร์ดบริหารลงมติเห็นชอบให้เกิดการขาย
ค่ะ ยังไงก็ผ่าน ฉันมีคนของฉันอยู่ในบอร์ด
ส่วนที่ปรึกษากฎหมายกับที่ปรึกษาการเงินเดี๋ยวผมก็จะหาให้ถ้าเอกสารสัญญาพร้อมก็นัดเซ็นได้เลย
เข้ามาได้นะครับ
ออกไป ไปไหนวะ การซื้อขายจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อการโอนเงินการโอนกรรมสิทธิ์เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ
เราต้องรีบขายสยามรพีก่อนที่คุณใหญ่จะฟื้นขึ้นมาบอกความจริงกับทุกคน
ทายาทหมายเลข1ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอป oneD
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย